Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชา Keyboard เรื่องการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 ครั้งที่ 1 กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID-19. COVID-19 is a disease caused by a type of coronavirus. The CO stands for corona, which means crown. The VI stands for virus. The D stands for disease. The 19 was the year 2019 when COVID-19 was detected. People with COVID-19 usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้งที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับ2นิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนแบบฝึกหัด Fingering ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะมาฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อ 15 มือขวา กุญแจซอลบรรทัดที่ 1 กันนะครับนักเรียน นักเรียนสังเกตไหมครับว่าแบบฝึกหัดข้อที่ 15 จะมีกุญแจซอลทั้งหมด 4 บรรทัดใช่ไหมครับ 1 บรรทัดที่ 1 บรรทัดที่ 3 จะเป็นมือขวา ส่วนบรรทัดที่ 2 และ 4 จะเป็นมือซ้ายนะครับนักเรียน ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะฝึกปฏิบัติเดี๋ยวเรามาดูวิธีการวางโน้ตวางมือกันก่อนนะครับนักเรียน ให้นักเรียนนะครับนำมือขวานะครับวางไว้ที่ two black key คู่ที่ 4 กันก่อนเลยนะครับ เมื่อนักเรียนวางได้แล้วนิ้วโป้งจะอยู่ที่ตัวโดเรมีฟาซอนใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในหนังสือกันว่า เราจะวางมือยังไงเมื่อเราวางไว้ที่ two black key คู่ที่ 4 แล้วนะครับ เรามาดูห้องแรกกันก่อนนะครับห้องแรกมีโน้ตอะไรบ้างนะครับซอน ที เรและโดใช่ไหมครับเราได้ฝึกอ่านและร้องโน้ตกันไปแล้วเนาะ ซอนทีเรโดนะครับเรามาดูที่ตัวแรกตัวซอนกันก่อนตัวซอนเลข1เลข1คือนิ้วโป้งแต่ตอนนี้นิ้วโป้งเราอยู่ที่ตัวโดอยู่ทำยังไงครับนักเรียนให้นักเรียนนะครับขยับถอยหลังลงมา2ช่อง1 2และช่องที่3จะเป็นตัวซอนทีนี้ นิ้วโป้งเราก็จะอยู่ที่ตัวซอนแล้วนะครับนักเรียน อีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ two black key คู่ที่ 4 ใช่ไหมครับในหนังสือบอกว่าตัวซอน ให้นำนิ้วโป้งไปวางใช่ไหมครับเลข1ขยับไป1 2ช่องที่3เราจะ ได้ตัวซอนนะครับต่อไปตัว T เลข3 1 2 3เลข3คือนิ้ว นางก็คือตัว T เร เลข5ใช่ไหมครับ1 2 3 4และ5เรก็คือนิ้วก้อย นะครับ โดก็คือนิ้วนางเลข4โด นะครับ เดี๋ยวเรามากดห้องแรกกันนะครับนักเรียนซอนทีเรโดนะครับ one two three four ซอนทีเรโด one more time one two three four ซอนทีเรโด very good มากครับนักเรียนต่อไปห้องที่2นะครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ที โด ที ลาใช่ไหมครับ ตัวที นิ้วกลางโดนิ้วนางกลับมาทีนิ้วกลาง ลานิ้วชี้นะครับ one two three four ทีโด ทีลา one more time one two three four ทีโด ทีลา very good มากครับนักเรียนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามากดทั้ง2ห้องกันเลยห้องที่1และห้องที่2นะครับ one two three four ซอนที เรโด ทีโด ทีลา one more time one two three four ซอนที เร โด ทีโด ทีลา Good job เก่งมากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาดูห้องที่3และห้องที่4กันนะครับห้องที่3มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน ซอน ที เรและ ทีใช่ไหมครับซอนนิ้วโป้งทีนิ้วกลาง เรนิ้วก้อย ทีนิ้วกลางนะครับ one two three four ซอนทีเรที one more time one two three four ซอนทีเรทีต่อไปห้องที่4นะครับมีโน้ตอะไรบ้างครับเล ลา เล ลา เลนิ้วก้อยลานิ้วชี้เลนิ้วก้อยลานิ้วชี้นะครับ one two three four เล ลา เล ลา one more time one two three four เล ลา เล ลา ต่อไปนะครับเราจะมากดตั้งแต่ห้องที่ 3 และห้องที่ 4 2 ห้องนะครับ one two three four ซอนทีเรทีเลลาเลลา one more time one two three four ซอนทีเรทีเลลาเลลา Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเราจะมากดตั้งแต่ห้องที่ 1 จนถึงห้องที่ 4 กันเลยนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ one two three four ซอนทีเรโดทีโดทีลาซอนทีเรทีเรลาเรลา one more time one two three four ซอนทีเรโดทีโดทีลาซอนทีเรทีเรลาเรลา Very good มากครับ ต่อไปรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองเล่นเองเลยนะครับ นักเรียนกดเองเลยนะครับ one two three four Good job เก่งมากครับนักเรียน
ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนะครับฝึกอ่านและร้องโน้ตแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 จนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้นะครับ
แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 1 จำนวน 4 ห้องเพลง มือขวา แล้วถ่ายคลิปการปฏิบัติส่งนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะมีตัวอย่างการปฏิบัติให้นักเรียนดูนะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างการปฏิบัติ Keyboard Fingering ข้อที่ 15 มือขวานะครับนักเรียน อันดับแรกนะครับ เราจะใช้มือขวานะครับ ในคลิปการสอนนะครับมาสเตอร์บอกว่าเราจะวางมือไว้ที่ two black key คู่ที่ 4 ใช่ไหมครับนักเรียน แต่ถ้าเป็นในแอปพลิเคชันนะครับ เราจะวางมือขวาไว้ที่ two black key คู่ที่ 5 เราจะดูยังไงนะครับ จะมีตัว C แล้วก็เลข 5 บอก อันนี้คือตัว two black key คู่ที่ 5 นะครับ วิธีการวางมือนะครับ เหมือนในคลิปการสอนเลยนะครับนักเรียน เราจะวาง นิ้ว นางไว้ที่ ตัว C แล้วก็เลข 5 นะครับ ก็คือตัวโด นะครับ แล้วก็วางไว้ 5 นิ้ว ซอล ลา ที โด เร 5 นิ้วพอดีนะครับ นิ้วนางเราจะอยู่ตรงตัวโด two black key คู่ที่ 5 นะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ one two three four ซอล ที เร โด ที โด ที ลา ซอล ที เร ที เล ลา เล ลา แบบนี้นะครับนักเรียน